ยามงแดงมาก่อนแล้วครับ
เมื่อคืนเจ๊น้อยไปไปยิ้มได้ช่วงคู่ท้ายๆนะเมื่อคืนเนี่ย
อ่ะคู่นี้กระตุ้นแล้วนะครับออกอาวุธนะครับอาจารย์แกะ
ฮะ
ครับ อย่ากระตุ้นครับ อย่าใส่ยาไนไม่เอานะเอา
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอาชีพแดงมาแล้วนะห้าพันนะอาจารย์แกะ
เออ ห้าพันไป
ดูครับ น้ำเงินนี่ลูกศิษย์ของอาจารย์ผออำนาจบุตรโตนะจากโรงเรียนกีฬาโคราชเอาขวาไป เช็คยางแล้วอาจารย์แกะยางชัยราชเป็นยางเรเดียนหรือว่ายางเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรู้ครับ
เยอะ ตีเข้าไปครับมุมน้ำเงิน น้องใหม่ แต่มุมแดงยอด ยอดเผ็ดนะไม่ใช่ยอดเพชรหรือยอดเผ็ด
ยอดเผ็ดยอดเผ็ด
ยอดเผ็ดนะ
เดี๋ยวรู้เผ็ดไม่เผ็ดเดี๋ยวรู้ครับ จะเป็นพริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกชี้ฟ้าครับเดี๋ยวรู้ครับเผ็ดจริงไหมครับ
เริ่มแล้วครับ เริ่มกินเหลี่ยมกินทรงกันไปทีละนิดทีละนิดครับ
ฮะ โอ้โหเพชรลพบุรีชี้เลยเอาไปห้าพันแดงยอดเพชรถ้าชนะวันนี้
ออกไม่ออก ออกก่อนออกหลังอาวุธ เอา เอา เอาเตะเข้ามาเจาะยางครับ เจาะยางมาก่อนแล้วน้ำเงิน นี่เอาเตะขวาคืน มา เจาะมาก็เจาะคืนเจาะอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาไม่ถึงเรื่องอะไรจะยืนให้เตะนี่เอาก็เรื่องอะไรเตะไม่โดนทั้งคู่ครับ
โอ้โห ครับแข้งขวาของฝ่ายแดงนี่ มาเอาเรื่องนะจะแกะตอนนี้ยังไม่เข้าเป้านะเดี๋ยวถ้าเข้าเป้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยกที่สองเท่านั้นนะครับห้าพันสำหรับฝ่ายแดงมาแล้วหนึ่งดอก
กลายกลายเป็นมวย
ว่าแล้วก็มาแล้วหนึ่งดอก
กลายเป็นมวยคลาสสิกนะอาจารย์แก่คู่นี้
ครับ
ชิงจังหวะแล้วครับ
เราก็ชมในแบบคลาสสิกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะครับประสบการณ์สูงเลยทั้งคู่ผ่านการชกมวยกันมาหลายครั้งนะครับ
โอ้
ฝ่ายแดงนี่เห็นหมูหมูแต่ไม่ใช่หมู
ไม่ได้แล้วคุณตี ดูทรงไม่ได้แล้วครับ
เอาละครับหนึ่งสองเอาฝ่ายแดงแข้งเอานี่ฮะไปแล้วไปเป็นชุดครับ
ไม่ได้แล้ว
โอ้น้องใหม่เอาหมดยกที่สอง
เอาแล้ว
ตลอดเริ่มออกแล้วครับ
สัน